ปัญหาการขาดแคลนความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะต้นทางเป็นบ่อกเกิดของปัญหามากมายอย่างที่คาดไม่ถึงแต่ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนปัญหาเหล่านี้จึงได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุดดังเช่นจังหวัดอ่างทองที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนทั้งระบบต้นทางกลางทางและปลายทางอย่างเหมาะสมทั้งในระดับครัวเรือนตลอดจนระดับจังหวัด
จังหวัดอ่างทองเรานะครับก็ได้รับรางวัลนะครับในปี หกสิบเอ็ด นี้เราได้รางวัลชมเชยนะครับในเรื่องของจังหวัดสะอาด ส่วนในปี หกสิบสอง จังหวัดสะอาดเราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าการที่พื้นที่จะได้รับรางวัล ทั้งสองรางวัลมานี้ได้เนี่ยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับพื้นที่ท้องถิ่น ก็ต้องให้ความรู้ความเข้าใจเดียวกันตรงกันนะครับถึงเรื่องของการที่จะใช้ในเรื่องของขยะนะครับในเรื่องของการที่จะใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ จังหวัดก็ต้องมีนโยบายมีระเบียบกรอบปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับแล้วก็สุดท้ายปลายทางก็จะต้องนำขยะเนี่ยไปกำจัดให้ถูกต้องตามวิธีการครับฝากพวกเราพี่น้องชาวอ่างทองนะครับถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวคนมาเที่ยวถ้าเราสามารถที่จะมีแหล่งท่องเที่ยวมีการดูดูแลเส้นทางความปลอดภัยความสะอาดอยู่ด้วยเขาไปแล้วเขาก็จะกลับมาเที่ยวใหม่ไปแล้วกลับไปบอกต่อว่าเออมาอ่างทองนะนะครับก็ฝากพวกเราได้ช่วยกันดำเนินการต่อเนื่องครับ
อบต.บางพลับของเรานะครับปลูกฝังให้ประชาชนในพื้นที่ใช้หลักสามชอคือใช้น้อย ใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่นะครับการทำงานของเราก็คือนำขยะมาแปรค่าให้มีคุณภาพแล้วได้ผลตอบแทนโดยมีอบต.ของเราเนี่ยรับขยะตรงนั้นมานะครับเพื่อช่วยเหลือจุนเจือกันไปนะครับของเราก็มีร้านค้าหน้าแลกนะครับคำว่าร้านค้าหน้าแลกคือน่าจะเอาขยะมาแลกแล้วก็เป็นส่วนเงินนะครับก็เก็บเป็นออมทรัพย์ได้และส่วนกล้วยได้นำเปลือกนะครับเอามาตากแห้งแล้วก็สานเป็นตะกร้าทำเป็นช่อดอกไม้ได้ได้ดีครับส่วนขวดต่างๆนั้นเราก็เอามาแปรรูปนะครับเป็นกระเช้าแขวนต้นไม้อาหารที่เหลือกินเหลือใช้เราก็นำมาทำปุ๋ยนะครับปุ๋ยในครัวเรือนผักปอดก็เป็นปัญหาขยะที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเราก็นำผักปอดขึ้นมานะแล้วก็สานเป็นกระเป๋าตะกร้านะครับเพราะฉะนั้นปัญหาขยะถ้าเราเอาขยะที่เหลือใช้หรือที่ไม่มีประโยชน์มาทำให้มีประโยชน์มันก็เป็นขยะที่มีคุณค่าครับ
ทั้งนี้หากทุกภาคส่วนยึดหลักการ สามช ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ ตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดของกระทรวงมหาดไทย เราก็จะสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ในการนำไปกำจัดและลดผลกระทบต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม รวมถึงสุขภาพอนามัยของประชาชนในบริเวณใกล้เคียงได้อีกด้วย